หลังจากคลิปที่แล้วที่เราไม่ได้คานาโอะที่เราหมายปองแม้เราจะแต่งตัวเป็นคานาโอะแต่เราก็ไม่ได้คานาโอะอยู่ดีนะครับก็ยังเหลือหนึ่งรางวัลก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าความจริงแล้วน่ะผมก็คือ โกโจซาโตรุยังไงล่ะผมน่ะแข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะก็ผมพอดีว่าผมมาเห็นนี่แผงนี้เลย Ichiban Kuji jujutsu ไคเซ็นนะครับผมต้องการอยู่รางวัลเดียวซึ่งมันบังเอิญมากเลยนะไม่เป็นรางวัลเดียวครั้งที่แล้วรางวัลดีใช่ไหมอันนี้ก็รางวัลดีแต่ไม่รู้จะได้ดีหรือเปล่านะวันนี้ก็นั่นแหละก็อยู่กับร้านเดิมเดี๋ยวนะโกโจเซนเซมียังมีกิฟต์ติดอยู่เลย spirit toy
เย้ สวัสดีค่ะ
เย่ ไหนโปสการ์ดรอบนี้เป็นไง
นี่ เราโชว์ เราเตรียมมาให้เลยนะคะ เกี่ยวกับ
นี่
อิจิบัง jujutsu
เฮ้ยโกโจเปลี่ยนหน้าได้ด้วยเหรอเฮ้ยอยากได้
บอกเลยค่ะ จุก
คือยังไม่มีใครเปิดแผงเลยมีใบเดียวเนี่ย
ๆมีใบเดียว มีใบเดียวเปิดได้จี
เพิ่ง
ไม่เป็นไร
มาลงสดๆ
อันนี้ถือว่าเรียกว่าเปิดแผงแล้วกัน
เปิดแผงเลยนี่เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับกับการสุ่ม Ichiban Kuji jujutsu ไคเซ็น
เรียบร้อยเขาซื้อไปปึกหนึ่ง
หมดเลยนะน่ะใบแรกอะขอแบบงามๆหน่อยใบแรก
B C D E standee
จัง standee เลือกได้โกโจอยู่แล้วฮะ
บอกเลยว่าเลือกได้นะคะ standee ใหญ่นะคะอันนี้
โอ้ standee อันนี้ตัวอย่าง standee
ได้ E มาถือว่าคุ้มค่ามากป่ะกลับบ้านเลย
ยัง <laughs> ใบที่สองหลินดีกว่าหลินสร้างผลงานหน่อย
เอ้ยหลินขอหยิบเองดีกว่า
ได้
แล้วแก
นี่มองไว้มองเยอะๆไม่อย่า
ฉันมองอันนี้อยู่
มองอันนี้มองอันนี้
ฉันมองอันล่างสุดหนึ่งสองเอ้ย
เฮ้ย
อีเฮ้ย
เอ้ยทำไมปล่อย rate standee อะ
ใบที่สามมาค่ะ
โกโจ จี
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ1 2เฮ้ย H เฮ้ยมันไม่ออก3อันบนเลย
H เฮ้ย figure เล็ก figure เล็ก
ฟิกเกอร์จิ๋วอย่างน้อยก็โกโจ
figure จิ๋วอยากได้อะไรนะ อยากได้
อยากได้โกโจไม่อยากได้ดี
G ใช่ปะ A B C D A B C D
เฮ้ย
อ่ะ
มีเทคนิคใน การเลือก
A B C D A B C D A B C
เฮ้ยโนบาระโนบาระลิ้นปล่อยเลทครับผมพี่โบลิ้นปล่อยเลท
เฮ้ย แกต้องดีใจใช่ไหม
นี่ผู้ใช้ไสยเวท คำสาปตะปูเฮ้ยขอบคุณมากปล่อยเลทขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่ปล่อยเลทกับทุกคนปะเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ
เศร้า
เป็นอะไร
ไอ้ดีใจดีใจ
ดีใจกับนี่โนบาระ
ยินดีด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ
<laughs> โนบาระมีตัวเดียวแล้วคนอื่นถ้าเขาอยากได้โนบาระก็แบบคิดค่าอีก5ใบเพราะว่ายังไม่ได้โกโจเซนเซเลย
ออกจากร้านได้แล้ว
เฮ้ยแต่คุ้มแล้วนะเฮ้ยจะ เฮ้ย standee ออกเอ้ยอ๋อไม่ใช่ G
ทำไมฉันต้องหน้าออกหน้าออกตาดีวะหนึ่งสองเอานะครับ
เฮ้ย
เย่เอ้ยดี
เฮ้ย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  G อีกแล้ว
ดีใจเอ้ยไม่ใช่ดีใจเสียใจเสียใจ
อ้าว ทำไม
คงเก็บอาการให้อยู่ในดิลิน
แต่อันเนี้ยมันได้อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
yes จะมาเลย
ทำไมจะต้องดีใจกับอะไรแบบนี้
อ๋อเราดีใจแทนลูกค้าที่ได้พวงกุญแจไปได้ใช้ค่ะ
อีก กี่ใบนะอีก2ใบหลินพร้อมกัน
เอาไง
Together
มันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
Together ขอมาไล่เวทก่อนเดี๋ยวอีกทีเทงเคย
หนึ่งสองสาม
จ้า
G เย่ E E ยินดีด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวดิจะซึมทำไมเองได้รางวัล C นี่ได้ไป3ตัว
3ตัวนี่ฟิกเกอร์ก็สุ่มเฮ้ยแต่มันน่ารักอ่ะ
แกะเลย นี่รางวัลเนี่ยจะลุ้นได้ข้างๆเลยนะคะ
mini figure
ว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ เย้
ไปกันเลย
คิดว่าเป็นอะไร
แล้วฉันเป็นอะไรกับตัวเนี้ยโนบาระ
วันบอกไว้ว่ากุญแจมีตัว secret ด้วย
ฮะพวงกุญแจมีตัว secret ซึ่งไม่ได้อยู่ในลายนี้นะ
พวงกุญแจมี secret
มันมีตัว secret เนี่ย ไม่ได้อยู่ในตามที่ลายที่เห็นเลย
อาจจะเป็นคานาโอะ
ตัว secret เอ็งยังหวังคานาโอะอีก ตั้งแต่คลิปที่แล้ว
secret ก็คือ
คือ
ฮึบเอ้ยกระดาษได้กระดาษได้กระดาษอ๋อผิดคลิปมิงมิ
เฮ้ยไม่ใช่ต้องเปิดกระดาษอะ ฮึบฮึบฮึบฮ่าอ่าฮึบฮึบเฮ้เฮ้
เฮ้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 
ไม่ออกเว้ย เฮ้ยแล้วก็
เฮ้ยโนบาระอีกแล้ว
เฮ้ยโนบาระเฮ้ยได้ครบเซตแล้ว
มันเป็นคอลเลกชันโนบาระใช่ไหม
เฮ้ยไม่ปล่อยนะ11
ฮึบ แพนด้านี่ไงได้แพนด้าลินแล้ว
ปี
อะไรอ่ะ ตัวร้ายสิ่งเดียวที่ได้มาที่เป็นโกโจเซนเซก็คือ standee ที่เลือกเองด้วยนะ
ที่เหลือนี่บอกเลยไม่น่าเสียใจเลยนะเนี่ยได้รางวัล C มาซึ่ง มี
ultra rare ultra rare อันเดียวในแผง
ทั้งแผงมีตัวเดียว
ใช่
แล้วบอกเลยว่าไม่ว่าจะเปิดเป็นพวงกุญแจหรือว่าเป็นฟิกตัวเล็กก็จะได้นางมาหมดเลยนะคะยินดีด้วยนะคะเนี่ยสำหรับใครที่เก็บเซตนี่โหเขาบอกเลยเขาแบบเขามาพี่เนี่ยทำได้ยังไง
<laughs> โนบาระหมด เดี๋ยวรอบหน้ามีอิจิบังอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอีกกับร้านนี้เลยร้านเดิมเจ้าประจำไม่ไปร้านอื่นแล้วเพราะว่าร้านนี้ปล่อย
ยินดีต้อนรับนะคะ
rate อยู่ร้านเดียวนะครับร้านอื่นไม่ปล่อย rate
ยินดีด้วยนะคะไม่ต้องใช้แม่ค้าเปิดมากก็ได้
แต่เมื่อกี้คือแบบ เมื่อกี้คือแบบว่าแม่ค้าคือเปิดได้ G ได้ S แม่ค้าดีใจเย้
ยินดียินดียินดีกับลูกค้าหน้ามันไป
<laughs> นั่นแหละขอบคุณร้าน spirit toy อีกครั้งแล้วก็ฝากช่อง
Split Channel นะคะอย่าลืมแวะเข้ามาดูความเกลือของเราด้วยนะคะเฮ้
มันเป็นเพราะว่าฉันอะแต่งตัวแบบโนบาระไง
เฮ้ยเหมือนจริง นี่ไง
สรุปเราไม่ได้แต่งตัวเป็นคานาโอะจากคลิปที่แล้วเราแต่งตัวเป็นโนบาระ
เขา